10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดี นี่คือโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเด็กนักเรียนจำนวน 153 คน และนี่คือห้องเรียนของเรา เป็นนักเรียนระดับชั้นป .4 และนี่เราเองส้มโอ เป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ แอบเห็นอะไรไหม นั่นคืออุปกรณ์ของเราที่วางอยู่บนโต๊ะนักเรียน และวันนี้เราได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาสู่ห้องเรียน ซึ่งเราอยากให้เด็กนักเรียนของเราได้มีโอกาสเข้าถึงความรู้ทางวิชาการ แต่อย่างว่าโรงเรียนขาดอุปกรณ์
อันนี้คืออะไร สีผสมอาหารและอันนี้คืออะไรคะ
ส้มโอจึงได้นำเงินส่วนตัวซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมาค่ะ
ที่บีบน้ำ
อย่างว่าอุปกรณ์มันขาด เราก็เลยเอาขวดของน้ำยาถูพื้นมาใช้ในการทดลองแทน และอีกอย่างอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ต้องหายากเลย หาในชุมชนของเรานี่เอง ถึงแม้ว่าอุปกรณ์จะขาด แต่อย่างน้อยเราก็สามารถนำอุปกรณ์อย่างอื่นมาใช้ทดแทนได้นักเรียนจะมีความตื่นเต้นและสนใจในการเรียนเป็นอย่างมาก ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด -19 ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีนักเรียนมาเรียนบ้างและก็ขาดเรียนบ้าง และวันนี้จัดไปเลยระบบไหลเวียนโลหิต และมาดูบรรยากาศในชั้นเรียนกันค่ะ ว่านักเรียนจะมีความสนใจและมีความตื่นเต้นขนาดไหนซึ่งเนื้อหาที่ทำการเรียนการสอนในวันนี้ไม่ได้อธิบายลึกมาก แค่ให้นักเรียนของเราได้เห็นว่าหากเกิดหัวใจของเราทำงานผิดปกติ การไหลเวียนโลหิตนั้นจะเกิดในลักษณะใด หรือถ้าหากหัวใจของเราทำงานปกติ การไหลเวียนโลหิตนั้นจะมีลักษณะการไหลเวียนในลักษณะใดค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณความรู้ที่ได้จากการอบรมจากโครงการไทย PBS ด้วยนะคะ